มาครับพี่น้อง กินหอยนำกันครับมื้อนี้ครับ หอยเชอรี่สีทองครับ ห่อใส่กับผักกาดครับ ผักกาดขาว สองหัวเลยครับพี่น้อง ใส่กับข้าวปุ้นครับ จิ้มราดเลยพี่น้อง มาครับพี่น้องมา กินนำกันครับ อ้วนเลยครับ หวานอำลำพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ หอยเลี้ยงเองกินเอง แซ่บเองพี่น้อง หวานอำลำพี่น้อง หัวหอยครับ มาพี่น้องมา กรุบๆ พี่น้อง หอยอ้วนๆ เลยครับ มาเลยพี่น้อง มากินนำกันครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม